คราวก่อนพี่บอกว่าถ้าฉันหาคำตอบให้โจทย์พวกนั้นได้ พี่จะให้โอกาสฉันสักครั้ง หมายความตามนั้นไหม
ชอบฉันใช่ไหม
อืม
ถ้าเธอชอบฉันแล้วก็ แก้โจทย์ดาราศาสตร์พวกนี้ให้ได้ แล้วค่อยว่ากัน หาได้แล้วเหรอ
บอกมาก่อนสิ หมายความตามนั้นใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ได้ ข้อนี้ฉันให้รุ่นพี่ของรุ่นพี่ช่วยคำนวณให้ ข้อนี้ฉันให้อาจารย์สอนเลขในคณะพี่ช่วยคำนวณให้ ข้อนี้ฉันให้อธิการคนเก่าของพี่ช่วยคำนวณให้ แล้วก็ข้อนี้ ฉันให้พ่อฉันช่วยคำนวณให้เอง ถ้ายังไม่หนำใจแล้วก็ฉันจะโทรไปที่ซิลิคอนวัลเลย์ให้ด็อกเตอร์ที่นั่นช่วยคำนวณให้แล้วก็
ปังมี่
รุ่นพี่นั้น ฉันชอบพี่จริงๆนะไม่ได้โกหก
整个星辰都映在你眼眸。
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง